ผมเปลี่ยนจาก AirPods เก่าเครื่องนี้นะครับ มาเป็นอันนี้ นี่ทำยังไง เดี๋ยวมาดูนะครับ ตัว AirPods ที่ผมมีตัวนี้นะครับ เป็นคือ AirPods Touch สี่นะตัวนี้ เดี๋ยวผมจะเริ่มจากการแกะก่อน โอเค ตอนนี้ก็ไล่เป่าขอบๆตรงนี้ครับ ที่คิดว่าน่าจะมีกาวอยู่นะ ให้ให้ร้อนขึ้นแล้ว แต่ผมไม่มีไดร์ตัวใหญ่น่าจะใช้ไดร์เป่าผมนี่แหละแต่ผมจะลองใช้คัตเตอร์ค่อยๆเลาะดูว่ามันจะเอากาวออกไหมนะ โอเค ตอนนี้คือแบบแซะได้ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ เอาไอ้แบบนี้ไว้ เดี๋ยวผมจะค่อยๆไล่แซะเปิดไปเรื่อยๆ เปิดไปเรื่อยๆนะ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็แกะออกมาได้อย่างนี้แล้วนะ นี่ข้างในจะเป็นแบบนี้เลยนะ นี่ เดี๋ยวผมจะค่อยๆไล่เอาอะไรออกมาทีละชิ้นทีละชิ้นนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็แกะทุกชิ้นส่วนออกมาแล้วนะครับ นี่ เดี๋ยวจะเอาไปประกอบใส่ตัวกรอบรูปกันนะ ตอนนี้ก็เอาชิ้นส่วนต่างๆนะครับ มาวาง layout ลองดูก่อนที่จะติดกาวเข้าไปจริงๆนะครับ นี่ ก็จะได้ประมาณนี้ เดี๋ยวรอตอนเสร็จดูอีกทีแล้วกันนะครับ อันนี้ก็คือหลังจากติดกาวเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ ผมใช้กาวตัวนี้นะ นี่ เพราะว่ากาวตัวนี้แบบเวลาเราติดเข้าไปเรายังสามารถปรับตำแหน่งได้แล้วก็รอให้มันแห้งนะ ของยูฮูนะ